ถ้าไม่มีอีลอนนี่ทรัมป์อาจจะแพ้ไปละ อีลอนเข้ามาคุณคิดว่าเข้ามาแบบเพื่อลดงบประมาณขาดดุลของประเทศจริงๆเหรอไม่ใช่เรื่องอะไรของเขายิ่งตัดลดงบประมาณไปเยอะเศรษฐกิจชะลอแล้วใครมันจะมีเงินมาซื้อรถ จริงๆเขาเข้ามาไออยู่ใกล้ชิดกับทรัมป์ในเวลาที่สำคัญที่เขาจะออก robo taxi autonomous vehicle อยู่ในหัวเรียวหัวเรียวหัวต่อแล้วหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่เขาจะโอ้โหมีอีเวนต์สำคัญของบริษัทซึ่งกำหนดอนาคตของบริษัทที่เขาปั้นมากับมือเขาจะมาทะเลาะกับทรัมป์จริงๆเหรอไหมเขาเข้ามาอยู่กับทรัมป์ทำไมเขาอยากให้เคลียร์คดีความเขาอยากให้ได้มีข้อได้เปรียบในเรื่องของ regulation เพราะว่า autonomous vehicle มันมันต้องต้องมีเส้นสายเรื่อง regulation มันก็เพื่อประโยชน์ของเขาทั้งนั้นน่ะ ผมบอกความเห็นของผมตรงๆผมไม่รู้หรอกแต่ผมว่าเขาเป็นเซียนหุ้นเขาอยากทำหุ้นเขาได้ทุกอย่างไปแล้วแล้วตรงนี้ก็คือมาทุบหุ้นก่อนอีเวนต์สำคัญแล้วเดี๋ยวคอยดูดิ
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็ต้องคืนดีกันคนที่มี political capital นะไอ้ต้นทุนทางการเมืองสูงที่สุดในอเมริกากับคนที่รวยที่สุดในโลกเขาไม่อยากทะเลาะกันนะผมว่าเหตุผลที่เขาอยากให้อีลอนอยู่กับเขาอ่ะคุณอาจจะต้องคิดนิดนึงแต่ว่าเหตุผลที่เขาอยากให้อีลอนเป็นศัตรูกับกับเขาอ่ะมีคุณไม่ต้องคิดเยอะถูกป่ะทรัมป์ซึ่งเขาแบบเขามีโอกาสได้ขนาดนี้แล้วเป็นเพื่อนซี้ปึกกับคนที่รวยที่สุดในโลกทำไมเขาจะทิ้งมันไปผมว่าคำถามนี้ตอบง่ายกว่า
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
หุ้นในอเมริกาอย่าง Tesla นะคะ เมื่อคืนนี้มีประเด็นว่าหุ้นตกลงมาประมาณเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็เกิดวิวาทะกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านมากนะคะ ระหว่าง ผู้ที่เคยเป็นมหามิตรประธานาธิบดีทรัมป์แล้วคุณอีลอน มัสก์นะคะ พี่ณัฐะมองเคสนี้ยังไงบ้าง
ครับ อ่าอันนี้ผมเคยเคยเขียนบทความสั้นนะชื่อว่า President Elon Trump เอาไว้ตั้งแต่ตอนที่รู้ว่าทรัมป์จะชนะอีลอนมีส่วนอย่างมากในการที่ทรัมป์ชนะอันนี้ก็ถูกต้องว่าถ้าไม่มีอีลอนนี่ทรัมป์อาจจะแพ้ไปละนะเพราะตอนอีลอนเข้ากระโดดเข้ามาใส่หมวก MAGA เต็มที่เนี่ยก็คือคะแนนฉีกเลยนะแล้วเขาทำให้ชนะจริงๆและมีส่วนเยอะ ทีนี้ เอ่อต้องถามว่าออกตัวกันนะผมไม่มีมุมมองหุ้นรายตัวนะไม่มีมุมมองหุ้นรายตัวนะนี่เป็นภาพรวมนะ ก็อีลอนเข้ามาทำไม อีลอนเขาเข้ามาทำไม ในช่วงเวลาสำคัญแบบเนี้ยคือเขากำลังจะออก Robo Taxi เดี๋ยววันที่สิบสองวันพฤหัสหน้าเนี่ย Robo Taxi จะเปิดตัว Soft Launch ที่ออสตินเท็กซัส นะนี่เป็นอีเวนต์สำคัญแล้วทำให้หุ้นหุ้นตัวเนี้ย ก็ขึ้นมาในเดือนนี้เพราะว่ามันออกข่าวมาตั้งแต่ตอนช่วงปลายเดือนพฤษภา นะแต่มันอย่างนี้ก่อนนะถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยมันก็มีแต่รอมีมีแต่รอให้ให้มัน disappoint ให้มันโดน sell on fact ถูกไหมครับ วิธีการสมมุติว่าเอาเอาเรื่องหุ้นก่อน วิธีการสมมุติว่าเขาไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเนี่ยเขาก็วิธีปั๊มหุ้นก็คือต้องทุบลงไปก่อน ถ้าเกิดว่าใครซื้อตามตรงเนี้ยโดนทุบเลย ทุบมันลงไปก่อนเลยด้วยเรื่องอะไรบางอย่างแบบเนี้ยเรื่องผมบอกเลยเรื่องไร้สาระ ทุบลงไปนะหนึ่งสัปดาห์พอดีเขาทุบเมื่อวานเนี่ยวันที่ห้า นะเปิดตัว robotaxi วันที่สิบสองหนึ่งสัปดาห์พอดีเลย เป๊ะเลยสองคนนี้เซียนหุ้นนะครับ เนี่ยเซียนทั้งหุ้นเซียนทั้งเหรียญนะ อีลอนกับทรัมป์อ่ะถูกไหมเขาปั้นเขาอะไรมาตั้งหลายอย่างแล้วทุบเราปั้นปั้นเราทุบ คนพวกเนี้ยเขาเขาถือไอไอเขาเป็นคนถือข่าวนะครับเขาเป็นคนเขาเป็นคนกำหนดข่าวนะ ถ้าเกิดว่าเขาสร้างความชัดเจนเขาไม่ได้อะไรเขาไม่ได้มีเขาไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเขาไม่ได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกับใครนะแต่ถ้าเขาสร้างความไม่ชัดเจน นะเขาได้เปรียบ เพราะว่าเขากำหนดว่าข่าวต่อไปคืออะไร เห็นประเด็นไหมครับเขาอยากเก็บเขาอยากทุบเขาอยากทำอะไรก็ได้เขา inside นะให้ใครมาให้ใครมาซื้อขายแทนก็ได้ ถูกไหมนี่คือนี่คือการทำเห็นเห็นแล้วก็วิธีการอย่างเงี้ยจะให้เขาสามารถปั๊มหุ้นของเขาขึ้นไป all time high ได้ ไม่ได้บอกว่าเป็นอย่างนั้นนะแต่ผมคิดว่าคือเขาเขาคงอยากทำอย่างนั้นเนี่ยใครอยากให้หุ้นตัวเองลง ถูกไหมก็ก็ไม่ทำให้เกิดแบบเออ sell fact sell on fact ธรรมดาเวลาที่มีอีเวนต์เพราะว่าคนรับข่าวไปหมดแล้ว ก็ทุบมาซะเลย เสร็จแล้วมันจะได้แบบขึ้นไป all high ตรงนั้น ค่อยพลิกค่อยคืนดีค่อยอะไรก็ได้ทำไมเขาถึงต้องคืนดีกันทำไมเขาถึงไม่ได้ทะเลาะกันจริง ผมว่ามันเป็นเรื่องสตรอเบอรี่ เพราะว่าอีลอนเข้ามาทำไมอ่ะผมถามคำถามไม่ได้ตอบ อีลอนเข้ามาคุณคิดว่าเขาอยากจะ เข้ามาแบบเพื่อลดไอ้งบประมาณขาดดุลของประเทศจริงๆเหรอ DOGE เนี่ยงดลดการขาดดุลงบประมาณได้เท่าไหร่ ได้เป็นล้านๆอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ ถูกไหม แล้วหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่เขาจะโอ้โหมีอีเวนต์สำคัญของบริษัท ซึ่งกำหนดอนาคตของบริษัทที่เขาปั้นมากับมือเขาจะมาทะเลาะกับทรัมป์จริงๆเหรอ เพื่ออีเวนต์นี้มันแบบโอ้โหเดี้ยงไปหรือบริษัทเขาวอดวายไปอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้นะ เขาอยากจะทำหุ้นอ่ะผมผมบอกความเห็นของผมตรงๆ ผมไม่รู้หรอกแต่ผมว่าเอ้เขาเป็นเซียนหุ้นเขาอยากจะทำหุ้น
ค่ะ
เออแล้วมันพอดีหนึ่งสัปดาห์ก่อนอีเวนต์เขาเข้ามาทำไมเขาไม่ได้แคร์หรอกผมเชื่อว่าจริงๆเขาไม่ได้แคร์หรอกว่างบประมาณมันจะขาดดุลเท่าไหร่ นะแต่ว่ามันอาจจะเป็นข้ออ้างหรือเปล่า ที่เขาเข้าเข้ามาแล้วทำ DOGE ทำงบประมาณปรากฏว่าตัดไปได้ไม่เท่าไหร่ แล้วก็มาที่ตัดไปได้ไม่เท่าไหร่เนี่ย ก็มาแก้เกี้ยวด้วยการเอานิ้วชี้ใส่ไอ้ไอ้ bill บี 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 เนี่ย Big Beautiful Bill ถูกไหม มันเรื่องอะไรของเขา ไม่ใช่เรื่องอะไรของเขายิ่งตัดลดงบประมาณไปเยอะเศรษฐกิจชะลอแล้วใครมันจะมีเงินมาซื้อรถ เขาเขาต้องเขาเขาแคร์เรื่องนี้จริงๆหรือเปล่า จริงๆเขาเข้ามาไออยู่ใกล้ชิดกับทรัมป์ในเวลาที่สำคัญที่เขาจะออก robotaxi autonomous vehicle อยู่ในหัวเลี้ยวหัวเลี้ยวหัวต่อ ทั้งสหรัฐและจีนเนี่ยเขาต้องเข้าไปทำอะไร เขาไปหาเส้นสาย เส้นสายในรัฐบาลทั้งสหรัฐกับจีนเขาเคยบินออกนอกตารางตารางไม่มีตารางเวลานะที่กำหนดนัดหมายล่วงหน้าแล้วอยู่ดีบินไปหาหลี่เฉียง นายกจีน ไม่กี่อึดใจจากตรงนั้นเขาได้เปิดทางให้ในแง่ regulation น่ะเปิดทางให้เขาไปทดสอบ autonomous vehicle ในจีน เห็นไหมเขาเข้ามาอยู่กับทรัมป์ทำไม เขาอยากให้เคลียร์คดีความ เขาอยากให้ได้มีข้อได้เปรียบในเรื่องของ regulation เพราะว่า autonomous vehicle มันมันต้องต้องมีเส้นสายเรื่อง regulation ถูกไหมเขาอยากให้เคลียร์เรื่องพวกนี้ มันก็เพื่อประโยชน์ของเขาทั้งนั้นน่ะแต่ว่าถ้าเขาเข้ามาแล้วเขาบอกว่าเขาอยากได้แบบนี้ มันจะเป็นยังไงมันไม่ได้ถูกไหมในทางการเมืองอ่ะเขาต้องบอกมี
ค่ะ
agenda บางอย่างที่เขาเข้ามาทำ DOGE ใช่ไหมแล้วก็แล้วก็เข้ามาบอกโอ้ยมาผมแคร์มากเลยเรื่องงบประมาณเป็นไปได้เหรอ ถ้าตัดลดงบประมาณไม่ขาดดุลแล้วจะมีเงินที่ไหนมาซื้อรถถูกไหม เพราะนั้นมันเป็นเรื่องบังหน้านะมันไม่ประสบความสำเร็จคนอย่างเนี้ยเขาต้องการความสำเร็จในสิ่งที่เขาทำ แต่ไอไอไอการตัดลดงบประมาณไม่เกิดขึ้น ไม่ใช่เพราะว่า Big Beautiful Bill มัน fail มาตั้งแต่ DOGE แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ที่มันเกิดขึ้นคืออะไรคือเขาได้หมดแล้ว การเคลียร์คดีได้ได้ deregulation นะได้ข้อผมคิดว่าเขาได้ข้อมูลภายในด้วย ใช่ไหมเขาได้ทุกอย่างไปแล้ว แล้วตรงนี้ก็คือมาทุบหุ้นก่อนอีเวนต์สำคัญ แล้วเดี๋ยวเขาดูดิ เดี๋ยวมันก็ต้องคืนดีกัน ถูกไหม เออผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องทั้งหมดเรื่องนี้พวกนี้เป็นเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตัวนะนะดูให้ดีว่าเขาจะทะเลาะกันทำไม คนที่มี political capital นะไอ้ต้นทุนทางการเมืองสูงที่สุดในอเมริกา กับคนที่รวยที่สุดในโลก เขาไม่อยากทะเลาะกันนะผมว่า
อืมแล้วฝั่งของคุณทรัมป์ล่ะคะพี่ณัฐลองอ่านว่าเขามีผลประโยชน์เชื่อมโยงอะไรกันที่จะต้องดีจะต้องมีความสัมพันธ์กับคุณอีลอน มัสก์
คืออีลอน มัสก์มีอิทธิพลมากคือคือเรียกว่า เขาเป็นคนรวยที่สุดในโลกอ่ะเขาเป็นหนึ่งในนักธุรกิจที่ที่ทรงอิทธิพลถูกไหม แล้วเขาก็กระโดดเข้ามาอยู่ข้างเดียวกับทรัมป์ คุณอยากเป็นเอาอย่างนี้แล้วกันว่า เอ่อคุณอยาก เหตุผลที่เขาอยากให้อีลอนอยู่กับเขาอ่ะ คุณอาจจะต้องคิดนิดนึงแต่ว่าเหตุผลที่เขาอยากให้อีลอนเป็นศัตรูกับกับเขาอ่ะ คุณไม่ต้องมีคุณไม่ต้องคิดเยอะถูกป่ะทำไมถึงผมถามกลับว่าทำไมถึงอยากให้อีลอนเป็นศัตรูอ่ะ
ค่ะ
คนที่รวยที่สุดในโลกถูกไหม เออกับทรัมป์ซึ่งเขาแบบเขามีโอกาสได้ขนาดนี้แล้วเป็นเพื่อนซี้ปึกกับคนที่รวยที่สุดในโลกทำไมเขาจะทิ้งมันไปผมว่าคำถามนี้ตอบง่ายกว่า นะครับ
ค่ะดังนั้นคือถ้าเป็นอย่างที่พี่ณัฐวิเคราะห์นะคะต่างฝ่ายต่างมีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณอีลอน มัสก์ที่ก็ต้องการความสำเร็จในธุรกิจของเขาเนี่ย ไม่นานเขาจะต้องดีกัน
คือคือถามคำถามว่าทำไมถึงอยู่ด้วยกันน่ะมันตอบยากกว่าถามถามว่าทำไมถามอีลอนว่าทำไมอยากเป็นศัตรูกับทรัมป์ ใช่ไหมถามทรัมป์ว่าทำไมอยากเป็นศัตรูกับอีลอนคุณจะได้คำตอบอย่างรวดเร็วเลยไม่อยาก
และถ้าเป็น implication มาถึงการลงทุนล่ะคะพี่ณัฐะทั้งการลงทุนในอเมริกาแล้วก็การลงทุนใน ธุรกิจที่อาจจะเกี่ยวข้องกับ Tesla
ครับ เมื่อเหตุการณ์นี้ผ่านไปมันก็คล้ายๆกับเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์นะมันทำให้นักลงทุนเรียนรู้อ่าสิ่งที่ผม imply มาว่าเอ๊ะผลกระทบต่อการวาง strategy คืออะไร นักลงทุนจะเรียนรู้อีกหนึ่งเรื่อง ถูกไหมฮะหลังจากที่คุณเห็นชาร์ตจำชาร์ตนั้นได้ไหม วันที่สองมิถุนา reciprocal tariff อะตัวเลขอะไรบ้างในนั้นที่มันเขียนมั่วๆขึ้นมา แล้วก็พิมพ์พิมพ์แบบผิดไปเปอร์เซ็นต์หนึ่งด้วย มันใช้ตัวเลขนั้นสักกี่ตัว ถึงที่สุดแล้วอะ อะไรที่มันเปิดเปิดออกมามันจริงจังแค่ไหนมันเป็นแค่จุดมันเป็นแค่สารตั้งต้นในการเจรจาทั้งนั้น ถูกไหม เช่นเดียวกับเรื่องนี้ ถามคำถามง่ายๆเมื่อกี้คุณตอบได้ได้หรือเปล่าล่ะทำไมทรัมป์อยากเป็นศัตรูกับอีลอนทำไมอีลอนอยากเป็นศัตรูกับทรัมป์ไม่ยากเลยตอบไม่ยากเลยไม่ยากหรอก นะเพราะฉะนั้นเรื่องที่คุณเห็นนะไม่จริงหรอก นะเดี๋ยวคอยดูแล้วกันเหลือหนึ่งสัปดาห์ผมผมแค่ผมไซจี้ของผมตอนเนี้ยเมื่อเช้านี้เพิ่งให้ไปผมบอกว่าไอ้หุ้นตัวเนี้ย เทสลาเนี่ย มันมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างใกล้ชิดกับบิตคอยน์รู้ไหม ลองไปพอดกราฟดูก็ได้เดี๋ยวคุณอยาก run correlation คุณก็ run ไป อ่าโดยเฉพาะในปีที่ผ่านมามันเห็นชัดมากเลยนะ เออเพราะฉะนั้นวิธีการวิธีการที่ผมที่ผมทำ strategy ก็คืออะไร ก็คุณเห็นไหมผมตื่นมาเมื่อเช้าเออผมผมงงเลยเอ้ยทำไมบิตคอยน์ลงไปหนึ่งเออเหลือหนึ่งแสนหนึ่งพันกว่าเอง ใช่ป่ะแล้วทำไมลงไปอย่างนั้นน่ะอ๋อมีข่าวนี้อ่าผมรู้ความสัมพันธ์ของสองอย่างนี้แล้วผมผมเข้าใจนะมันก็แค่ลงมาตามกันอ่ะเพราะฉะนั้นเป็นไง ถ้าเรื่องราวที่ผมคิดไว้เป็นอย่างนี้แล้วผมเชื่อว่าเป็นอย่างนี้นะ ผมก็ซื้อบิตคอยน์ ก็ซื้อหุ้นคริปโต ซื้อหุ้นบล็อกเชน นะก็คืออันนี้ก็คือ recommendation ของเมื่อเช้าที่ผมให้ไป นะก็ถ้าเกิดคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยววันนี้มัน rebound แรงเดี๋ยวมันจะไม่ได้ราคาดีก็ผมก็หารไปอ่าวันนี้ให้ซื้อไม้แรก ซื้อไม้สองวันจันทร์นะแล้วก็ซื้อไม้สามวันอังคารอะไรเงี้ยก็พอละนะเดี๋ยวจะแบ่งเป็นสี่ไม้ซื้อไปถึงวันพุธ เพราะว่าวันพฤหัสจะเปิดตัว Robo Taxi นะผมคิดว่าจะมีพัฒนาการไปอีกทางหนึ่งนะ นะเพื่อปั๊มหุ้น นะครับอันนี้เป็นจังหวะปั๊มหุ้นของเซียนหุ้น นะผมผมค่อนข้างเชื่ออย่างนี้จริงๆ
ค่ะ แล้วตัวธุรกิจพี่ณัฐสนใจไหมคะ ตัวธุรกิจของ Tesla เทคโนโลยีของ Robo Taxi อนาคตที่จะทำให้ธุรกิจของเขาเติบโตได้จริง
เออเรียกว่า อันนี้ไม่มีวิวหุ้นรายตัวแล้วกันนะเพียงแต่ว่า เออผมมองคนคนนี้ อ่าคือเขา อ่าต้องยอมรับเขาเขา genius เนอะ แล้วก็ธุรกิจแบบนี้ธุรกิจเนี้ยมันผมผมอ่านว่ามันต้องใช้เส้นสาย เส้นสายเนี่ยสำคัญมากอ่านอกจากฝีมือแล้วคงได้ใช้เส้นสาย นะแล้วเขาก็เข้าถึง นะก็เท่านี้อ่าเท่านี้แล้วคุณไปคิดต่อเอง นะฮะนี่นะผมผมไม่มีวิวหุ้นรายตัวนะครับแล้วผมผมมาบอกว่าบอกได้ว่าเออบิตคอยผมผมเอาตรงนี้เป็นจังหวะ buy dip ที่ดีนะ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ